ต้อนรับ All New Triumph Tiger 1200 The Ultimate Adventure Ride.
แต่งตัวหล่อเลยเสยผมมาด้วยวันนี้ ไปไหนครับวันนี้
วันนี้จะไปกรุงเทพ
เฮ้ย
ไปงานเปิดตัว Tiger 1200 ที่กรุงเทพวันนี้เขามีงานเปิดตัวตอนบ่ายโมง สภาพอากาศวันนี้ฝนตก ขี่เสือไปเจอเสือ ดู นี่ดูฝนตกแม่งตั้งแต่เมื่อคืน
ตอนนี้ก็ยังตก
นี่ก็ยังตกอยู่น่าจะตกทั้งวันสภาพแบบนี้กรุงเทพก็ตก สายรายงานมาว่าวันนี้กรุงเทพฝนก็ตกคิดถูกแล้วที่เอารถยนต์ไป
อ้าวไม่ได้เอาเสือไปเหรอพี่
<laughs> ไม่ไหวกว่าจะไปถึงก็แฉะ
ไม่ไหวใช่ไหม
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ว่า เป็นยังไงบรรยากาศงานเปิดตัว Tiger 1200 รูปร่างหน้าตาแล้วก็ที่สำคัญราคาที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ว่าจะโดนใจ จะสบายกระเป๋า ไหมคอยดูเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะจ๊ะ
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้โหมาเอาดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
ถึงแล้ว ดื้อๆ
ไม่ให้สู้ไม่สู้เลยอ่ะ
เลย รอเลี้ยวพี่
เดี๋ยว มาหาทำเลอีกที
อ่าอ่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็เราก็มาถึงกรุงเทพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะสตูดิโอโลจี
อือฮึ
นะครับเป็นสถานที่ที่เขาจะเปิดตัว Tiger 1200นะครับตอนนี้ นี่ก็ได้ กาแฟ เรียบร้อย นะครับรอบบ่ายทานข้าวมาแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้ ได้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง งานน่าจะเริ่ม นะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ถึงนี่เรียบร้อยละเดี๋ยวเจอกัน รอบถัดไป โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในเขาเรียกว่านะภายในงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับในสตูดิโอแห่งนี้ ไปเดินดูกัน ก็เข้าประตูมาเราก็จะเจอส่วนที่เขา บริการเครื่องดื่มนะฮะกาแฟ ตรงนี้ก็จะมืดสักนิดนึงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟนะครับนี่ตรงนี้ Tiger 1200เดี๋ยวนี้ยังคลุมผ้าอยู่เดี๋ยวรอเขาเปิดตัวนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นการขี่รถออกมาแล้วก็ไปที่ stage ด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน นี่ฮะบ่งบอกถึง เป็น รถ Adventure Touring นะฮะสายแคมป์สายลุย สายป่านะครับนี่เห็นไหม เข้าบรรยากาศพอดีมีกระโจมนะมีการแคมปิ้ง นะครับจะเห็นแบบสไตล์แคมปิ้งเห็นไหม นี่แหละบ่งบอกถึงความว่าเป็นรถที่สายลุยโดยแท้ adventure โดยแท้นะครับเดี๋ยวเรา รอดู ใกล้ได้เวลาแล้วอีกสักประมาณ15นาทีนะฮะที่ stage อลังการมากวันนี้ สุดยอดเดี๋ยวไปดูกันโอเค
วันนี้เราจะมาร่วมเปิดตัวรถจักรยานยนต์ที่ถือว่าสำคัญในประวัติศาสตร์ของ Triumph นะครับ นั่นก็คือเจ้า All New Triumph Tiger 1200 ขอเสียงปรบมือให้กึกก้องหน่อยเร็ว เราจะเอารุ่นไหนมาบ้างครับ
Triumph Tiger 1200 Rally Pro ค่ะ
ดูปราดเปรียวมากๆ แล้วก็ขออนุญาตนะ โคตรหล่อ
ตัวท็อปของเรานะคะ Tiger 1200 Rally Explorer ค่ะ
เอาละครับพี่น้องชาวไทยพวกเราหันไปทางด้านนู้นได้เลย นะครับผมขอเสียงปรบมือให้กระหน่ำเลยนะครับต้อนรับ All New Triumph Tiger 1200 The Ultimate Adventure Ride
โอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้า New Tiger 1200 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Rally Pro แล้วก็ Rally Explorer นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถจริงนะครับ แต่ตอนนี้สื่อเยอะมาก นะฮะ ตากล้องเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า เราไปดูนู้นดีกว่า คนนู้นคนหน้าคุณจะน่าจะน้อย ตัวนี้ Tiger 1200 นะครับ ตัวนี้เป็นสี matte กากินะครับ หรือสีเขียวว่าง่ายๆคือสีเขียวนะเอามาใกล้ๆเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย ตัวนี้เป็นตัว Rally Pro นะครับ Rally Pro ราคาเปิดแล้วอยู่ที่ 97 นะฮะอยู่ที่ 972,000 นะครับ ตัวนี้ นะครับ Rally Pro ตัวนี้นะครับ ก็เป็นระบบใหม่เลยเป็นระบบเพลา นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นแค่ กว้างๆก่อนนะฮะเรายังเจาะรายละเอียดมากๆไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีพิเศษแน่นอนสำหรับ การเจาะรายละเอียดแต่ละรุ่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ Rally Pro นะครับ Tiger 1200 Rally Pro เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 972,000 บาทนะครับ นี่ราคาเปิดตัวแบบเร้าใจมากราคาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ครับที่กำหนดที่คิดไว้เลย 900,000 กว่าบาท นะฮะมาคันต่อไปครับตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดถัง30 ลิตรเมื่อกี้ผมลืมแจ้ง ตัว Rally Pro อ่ะถัง20 ลิตรส่วนตัวเนี้ยถัง30 ลิตรนะครับเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ ดู option นะ option เขา ไฟ LED ค่อนข้างสว่างสว่างมากเลยนะครับแล้วก็จะมี roll bar มาให้นะครับหน้ากว้าง นะครับ ถัง30 ลิตร นะฮะถัง30 ลิตรราคาอยู่ที่ 1,139,000 บาทนะครับตัวนี้ Tiger 1200 Rally Explorer นะฮะมี3สีนะครับมีสีเขียวสีดำสีขาวว่ากันตรงๆง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆนิดนึงคันนี้เราน่าจะเข้าไปดูข้างในได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตามเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย อุปกรณ์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มากับเจ้า New Tiger 1200นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัว Rally Explorer นะฮะสิ่งที่ให้มาอย่างที่เห็นเลยนะครับชิวหน้าปรับได้ใหญ่กว้างขึ้นนะครับทั้งกว้างและสูงและ ค่อนข้างแข็งเป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับคือเขาเคลมมาว่าทั้งคนขี่และคนซ้อนลมมันจะผ่านหัวไปหมดเลยนะครับจะได้ความสะดวกสบายมากนะครับจะไม่มีการปะทะจากลมเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ ตัว Explorer เนี่ยจะให้ เขาเรียกอะไร Crash Bar มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว upper หรือว่าตัว protect ถังด้านบนแล้วก็ตัวล่างนะครับแล้วก็จะมีการ์ด เป็นอลูมิเนียมนะฮะการ์ดเป็นอลูมิเนียมตัวนี้121ล้อหน้า21นะฮะมาพร้อม Metzeler อะไรนะผมจำไม่ได้ Karoo Metzeler Karoo นะครับตัวนี้ขับมาใกล้ๆครับมาดูกัน นี่อย่างที่บอกครับเทคโนโลยีเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยระบบเพลานะครับเพลาแล้วก็มาพร้อมกับ tri-link นะครับก็คือซับแรง นะฮะซับแรงกระแทกซับน้ำหนักแล้วก็การ balance รถที่ดีขึ้นนะครับจุดศูนย์ถ่วงรถเนี่ยมันค่อนข้างไปข้างหน้า นะฮะ ถัง30 ลิตรเทคโนโลยี มาดูด้านหน้าหน้าจอ นะครับหน้าจอแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยสำคัญเลยที่เขาให้มาระบบความปลอดภัยก็คือระบบ Blind Spot นะครับก็คือตัวช่วยในการเลี้ยวการแซงนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังนี่นะครับเป็นตัวกล่องเซ็นเซอร์มาแล้วก็จะมีสัญญาณแจ้งที่กระจก นะครับ Blind Spot ก็จะคล้ายๆของรถยนต์นะครับถ้ามีรถเข้ามาในจุดมุมอับที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะมีสัญญาณตัวนี้ ไฟจะกระพริบนะฮะทั้งสองข้างเลย นะครับโช้คปรับไฟฟ้าทั้งหน้าและหลัง นะฮะอันนี้เราอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง นะครับผมนี่ตัวนี้คือแรลลี่บอกเลยโคตรน่าขี่อ่ะ โคตรของโคตรน่าขี่ผมบอกเลย เบาะนะครับเบาะมาตรฐานเนี่ยมันจะอยู่890สำหรับตัว Rally Explorer นะฮะแต่มันมีอุปกรณ์เสริมก็คือ low seat นะครับมี low seat มาให้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเนี่ยเปิดตัวในงานวันนี้นะครับ30คันแรกเอางี้ว่า30คันแรกนะครับที่จะได้อ่ะ นี่ ได้ปี๊บชุดหนึ่งได้ low seat โคตรคุ้มอ่ะเบ็ดเสร็จ 90,000 กว่าบาทนะครับ 90,000 กว่าบาทนะฮะยังไม่รวม เรียกว่าอะไรยังไม่รวมพวกประกันอะไรนะแต่ว่าอันเนี้ย เขาแถมมาให้ นะครับที่เป็นตัวปี๊บกับ low seat นะครับครับตอนนี้ก็ เราได้ดูเกี่ยวกับตัวรถไปคร่าวๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวRally Pro นะครับแล้วก็ Rally Explorer นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดลึกๆกันอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับ ทุกท่านที่ติดตามเพจ Triumph Pattaya นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรเร็วๆนี้ฮะเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวยังไง ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีครับ